โอ้เอาเรา เราใส่คนเดียวกันเด้อเดี๋ยวไปดูช่างก่อน ครับสวัสดีครับ เอาวันนี้ เรามาดูช่างสิงห์ว่า จะตีราคา หัวรถ ของสาวุธเท่าไหร่ ตีราคาเดก้า
โอหนาด้วยงั้น
เอ้
โอ้ทับเล่นมาครับ
โอหนาเลย
ได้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 
อันอัน บ่ลอกป่ะ
ฮะ
ไม่ลอกป่ะ
แล้วแต่เจ้าของรถ
ฮะ
เจ้าของรถให้ลอกกันลอก
ไม่ลอกป่ะ
ลอกยังไง
เอ้าก็ลอก
ไฟล้นๆขูดขูดขูดออกกับปั้นสนิมไม่พ่นสีสนิม
แล้วก็ปั้นสนิมป้นไอ้โป๊ใหม่ไปเลยนะ
อืม
เหมือนของไงกินอ่ะ
เหมือนคันนี้นะ
อืม ต้องล็อก
แล้วแต่ไอ้
แต่อย่างนั้นมันไม่ค่อยอยู่ สิโป๊มันจะแตก เออ ถ้าจะเอาอย่างนั้นถ้าถ้าจะ
ลอกนะ มันต้องลอกเนี่ย
นั่นแหละถ้าเอางั้นก็เอากระดาษทรายถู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 ก็เอาเลยแบบงั้นนะ
อืมเอางั้นแหละ
จังสีก็บอกว่าเอาไอ้นั่นมาขัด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 แล้วก็ อาบน้ำเอาเลย
อืม
ได้คือกันเลย
นั่นแหละ
อ่ะ
แล้วแต่ไอ้ต้องการ
เออ
แต่คุณภาพมันต่างกัน
คุณภาพมันต่างกัน
ครับ คุณภาพมันกับเฮาทับสีเก่าเนาะ
นั่นแหละ มันมันลอกเร็วเด้ เหมือนเดก้าผมเคยพ่นงั้นแหละลอกเร็ว
เดี๋ยว
ใช่
ถามว่าเฮ็ดได้ผมมันเฮ็ดได้หมดแต่ว่าคุณภาพมันต่างกัน
ตากแดดไม่กี่ ตากแดดไม่กี่วันหรอกลอกเลย
<coughs>
ยืดอายุการใช้งานมันต่างกันครับ
อ่ะคิดคิดคิดตัดสินใจคิด เอาไงดี
ลอกปั้นสนิมจนขาวหมดแล้ว
อืม
ปั่นขาวนะ
ครับ
นั่นแหละ
ปั่นเห็นเห็นเล็กนะ
ขาวกว่าตัวนั้น
ปั่นเป็นเหล็กเลยอ่ะ
ขาวกว่าตัวนั้นเพราะเพราะตัวตัวนั้นมันลงสนิม
อู้มันนานได้แต่ไง
เอาแล้วจะแล้วจะเอาไปวิ่งงานที่ไหน
หึ
จะเอาไปวิ่งงานป่ะ
ไม่
เดี๋ยว ไอตอนจอดอูเขาก็จอด
ลอกลอกคือของหัวหัวติดจอดอู้อู้เตียง
อืม
นั่นแหละแบบนั้นลอกออกมา
ลอกแล้วไล่โป๊ใหม่หมดเลยขัด พอขัดที่นี้ขัด อีเดือนหนึ่งเสร็จไหมช่างสิง
น่าจะประมาณนั้นครับ
เออ
ตัวสีลอกตัวสีคัดเนาะ
เดือนตีไปเดือนหนึ่งเนาะ
ครับตัวสีลือมันต้องลือก่อนเนี่ย
ถ้าถ้าถ้าเดือนหนึ่งไม่
คือภายในนั่นนะ
ครับลือออกหมดเลยแหละพอภายในเฮ็ดบ่ล่ะ
ไม่ต้องแล้ว
ภายในบ่ต้องบ่ต้องลือ แต่ลือแต่ทำเรื่องประตู มือเปิดกระจก มันขาด ตัวไอ้เครื่องปัดน้ำฝน มันก็ตึงๆไปจับ อยู่ภายนอก
ทำแต่ภายนอก
ทำง่ายๆ
เอาแล้วภายในดิ ภายภายในสวุฒเอาไปแต่งแต่งใหม่ป่ะ
ภายในขัดขัดเอาก็พอแล้ว
ไม่ประกอบประกอบชิ้นส่วนนะ
ไหน
ไอ้พวกชิ้นส่วนชิ้นเล็กๆน้อยๆนะ ค่อยเอาไปให้ช่างอื่นเขานั่นป่ะ ทำแต่ภายนอกป่ะ
ทำแต่ภายนอกกันแหละ
อืม
ภายในมันก็ไม่ได้ขี้เหร่เลย แค่จับประกอบ ให้ช่างสีเข้าดู
มันมันมันผุแล้วไง มันผุพอเราจะนั่นไปมันก็
ลอกเลยป่ะ ลอกสีออกนะ
เออ
ไอ้แต่เล็กแต่เล็กนะ แล้วก็โป๊ใหม่
คนสนิม
พ่นสนิม
คนสนิมคือของไอ้เราคือกันกับของไอ้เราคนสนิมแล้วก็ไล่โป้ โป้แล้วก็คัดคัดแล้วก็ พ่นพื้นพ่นพื้นแล้วก็
เอา ลอกออกก็ลอกออกก็ จะได้แบบ ทนหน่อยเนาะ
ครับ
ช่าง เท่าไหร่ล่ะเอา ฮะ
เล่น
เหมาเลยอ่ะ หรือรายวันดี
สองหมื่นห้า สองหมื่นห้า
<laughs>
สองหมื่นห้า รายวันไปงั้น
รายวันเดือนหนึ่งไป
อะไรวันกับอะไรวัน
เอารายวันสักเดือนหนึ่ง
แต่ไอ้สบายใจสบายใจทั้งสองฝ่ายเนาะ เคยกินแล้วกินแล้วก็แต่อะไรวันก็ได้เนี่ย ไอ้ใจผมจังไดล่ะ ไอ้อยู่ไกล
ไม่อยากเลย ได้
ไอ้เป็นคนบริหารนะเออ ครับ
รายวันได้ไง
ครับอะไรวันกับอะไรวัน
ช่าง
สามวันสามวัน
เหมาสองหมื่นห้า
ฮะฮะ เดือนเดือนหนึ่งต้องเสร็จนะ
ครับ
รายวันถ้า
ก็ตีไปเพื่อถึงเดือนไงถ้าถ้าบ่เพื่อถึงเดือนมันก็ จังไดล่ะ
เออ
มันหมดถึงเดือนหรอ
ถ้าตีไปหมื่นห้า ถ้าติเอาแต่เฮ็ดผู้เดียวนะมันก็โดนอยู่เด้เฮ็ดผู้เดียวอันนั้นมีมีลูกน้องเพิ่นซอยซื่อแต่
บอก
ไม่เราเราเราเดี๋ยว
มีลูกน้องผู้ซอยนี่หนักอยู่เด้นั่นโดนอยู่เด้
ฮะ สวุฒ สวุฒเดี๋ยวก็ให้เราช่วยก็นี่นี่หน่อยๆก็ได้
อันนั้นแต่ว่ามีไอ้หัวหน้าเราซอยนี่ <laughs> โอ้ยก็ยากอยู่เด้นั่นมีหัวหน้าเราซอยซื่อๆเด้
เออ เดี๋ยวเราช่วยขัดนิดๆหน่อย
ครับซอยได้เยอะเลยหัวหน้าเราก็ซอยได้เกือบครึ่งนึงเลยแหละเอา
ๆเออ
เพิ่นปั้นสนิมเพิ่นหยังเอาได้ครึ่งนึงเลย อันนี้ถ้าเหมาไม่ได้เฮ็ดผู้เดียวเด้มันก็จะโดนผมก็เลยตีตีราคาไปเป็นเหมือนตีราคารายวันไว้เลยไง
อัน
มันก็ทำเดือนนึงเลย
อัน เออ
อืม เอา
อันนี้
เอารายวันกับรายวัน
เริ่มวันไหนอะ
ได้ ครับผม
เริ่มวันไหน
ฮะ เดี๋ยวผมขอเวลาฉีดยามันก่อนจากสองสามมื้อ สีบ่ทันแล้วอยู่
ฉีดน้ำฉีดมันก่อน
ครับ
เดี๋ยวพอดีคันนั้นเสร็จพอดีอ่ะ
ครับแต่พอดีละเพิ่นนั่นประกอบมันเสร็จเฮ็ดหยังเสร็จมันก็ไม่ได้
อืมตกลงรายวันนะ
ครับ ขั้นแรกก็ต้องลื้อก่อน
ก็ฉีดยาก่อน
ครับผม
ทำอะไรก่อนอ่ะ
ลื้อก่อนแล้ว
ดึงก่อนหรือยังไง
ลื้อลื้อพวกกระจกลื้อหยังออก เก็บน็อตเก็บหยังไว้ดีๆ
อันมือมือไอ้มือจับตรงหัวนั่นน่ะเจ็ดสิบบาท
ก็ลื้อคือกัน
เจ็ดสิบบาท
ไหน
นู่นน่ะไอ้ตัวมือจับนู่นนะ ไอ้ที่ครั้งหนึ่งมันขาดนู่นนะ เจ็ดสิบบาท <laughs> ผม ผมซื้อสายแล้ว
มันก็สบายใจทั้งสองฝ่ายไอ้ก็สบายใจผมก็สบายใจ
มันมันแตกแล้วสีมันแตกมันนั่นแล้ว
ไหนสีแตกตรงไหน
มัน มันมันผุมันผุ เนี่ย มันผุนี่นะ เนี่ยเหล็กมันผุนี่นะเนี่ย ข้างบนมันก็ผุแล้ว
จ้างจะมาทำตรงไหนก่อนหรือตรงไหนหรือกระจกออก
มาลื้อก่อนครับลื้อพวกไอ้กระจกลื้อไอ้นี่ออก แล้วก็ ลื้อพวกนี้ออก
หรือบันได
นั่งออกครับ แล้วก็ตอนนี้ก็สิมา ดึงตัวนี้ออก ครับ
ล่อง
ร่องประตู ขอใช้ใส่ ก็สิร่องประตูร่องหยังแล้วก็
นี่ก็ต้องซื้อมาเนาะ
ครับ กระจกนี่ก็บ่แม่นพวก
มีขายไหมบ้านกรวดเนี่ย
นี่ครับ
มีบ่
อันนี้มันมันใส่ของอะไรก็ได้ไม่ใช่นี่
ไม่แน่ใจ
หรือว่าต้องของมันโดยเฉพาะช่างสิง
น่าจะ ของกระบะก็ได้มั้งมัน
ใช่ไหม
ใช่ไหม
ครับ
ของกระบะก็ได้มั้งตรงนั้น
อันอันนี้ก็
หรือรุ่นของมันเลยมั้งอุ้ยมันมีบ่ยากหรอกพวกบนรถบ่ยากหรอกครับ
อืมมันก็ยากแล้ว
อืมเยอะแยะ
ตัวนี้
มีขาย
นั่นแหละ
เอาฟ้าขาดนี่เลย
ฮะ
ฟ้าขาดนี่
มีแล้ว
อันนี้เขาใส่เลส
เป็นเลดเด็กตรงนี้
เขาใส่เลสเอา
ไม่ได้ทำหรอกนี่ไม่ได้ทำสีใช่
มันจะจะได้ลองด้วยลองแล้วก็
มีอยู่
เดี๋ยวทำสีแล้วมันลองทีหลัง
ตรงเนี้ย ที่ไม่ได้ทำสีนะ
นะ
อันนี้ไม่ได้ทำสี เลดนี่ตัวนี้เลด
อ๋อโอเค
อืม
อ๋อตัวนี้บ่ทำตัวนี้บ่ทำ
บอ
เออบอกผมผมจะได้นั่น
ไอไอ
อันนี้บ่ทำบ่ทำ
เออใช่
อันนี้บ่เฮ็ดแม่นบ่ทำ
อันนี้นี่เฮ็ดอยู่
อันอันนี้
อันนี้เฮ็ดอยู่
อันนี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ซื้อมาซื้อมาแต่อันนี้
ครับ
เออ
อ๋ออันนี้อันนี้เปลี่ยนเป็นชุดเลยป่ะ
เปลี่ยนเป็นเลดเลยนี่ผมซื้อมาแล้ว
อ๋อ อันนี้อันนี้ก็เอาออก
อันนี้ ครับ
แต่แต่ต้องเอาตัวนี้มาให้เขาเผื่อเขาจะได้ลอง
มีอยู่ยังไม่น่ามาให้อยู่บ้าน
นั่นแหละ
อืม ตรงนี้ว่าไม่ต้องเฮ็ดดอกตรงนี้ ครับนี่เป็นเลส ครับเฮ็ดแต่ฝากระโปรง ตรงนี้ก็ไม่ต้องเฮ็ด ตรงนี้เป็นเลสครับ
เออเอาใครที
นี่ก็เป็นเลสตรงนี้เป็น่เลส เออไม่ต้องเฮ็ด
เอาใครใครใครที่มีหัวเดก้านะครับแล้วก็ กระชังตัวนี้แตกก็โทรหาดินด่วนได้ แล้วก็แก้มตัวนี้ครับนี่แก้มตัวนี้โทรหาดินด่วนเลย ได้ครับ
ยุบกับไปเลย
ใครที่แตกนะ
ไฟ
เอายุบแหละเนาะรถ
ต้องรื้อไฟออก
รถมันนั่นเนาะ
เดี๋ยวต้องสั่งไฟใหม่มาใส่ด้วย ไฟใหม่
แสดงว่ายุบ
ถอดไฟออก
เดี๋ยวดึง ดึง
ช่างจะดึงแบบไหน
ดึงกระเสาได้ปะได้อยู่เนาะ
ตรงนี้เหรอ
ครับงั้นกับดึง
ต้องเอาแก๊สลนไหม
กับดึงออกมาผิด
เออ
ไปลอกกันครับ
เอา
แสดงว่ามันยุบเข้าไปนี่ เราต้องดึงไว้พุ่นแล้ว น็อตไป
เราแค่ดันมาได้ ต้องดันได้ไหม
มันสีกันเลยครับมันมีแต่
อยากแล้ว
เฮ็ดแนวเกาะตรงนี้แล้วก็เอาลอกดึงใส่เสา
อ๋อ ทำตัวเกาะเหมือนตัวยู
ครับ
ใช่ไหมเชื่อมเหล็กเป็นตัวยู
ครับ
อีมีมันมีน็อตก็หาน็อตมาจับดึง
เอาใส่น็อตเลย ดึงสั่งก็มีวิธีอยู่
ดึงไปแล้วก็ดึง
เดี๋ยวช่างเขามีสูตรของเขาอยู่ดอก
อู้มันยุบเข้าไป
เอาตกลง ช่างมาตีราคาแล้วครับผมกับเด็กก้า ของ รถดัมซิ่งดินด่วนครับ
เห็น เห็นยุบสักหน่อยนึงต้องดึงโดนนี่เลย
นี่ วิ่งร่นอยู่ป่ะ
ครับเสื้อที่ดึงเสื้อที่ร่องเสื้อที่เกาะ
ก็ใครที่มองหารถวิ่งอ้อยนะครับ ปีนี้ ก็มาดูได้เลย
ตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็จะได้ดึงนี่
ใช่
มันยุบลงไป
อืม
สนใจถูกราคา
เลือดข้างในมันเคาะไหลเคาะ กระทุ้งออกมา
อ๋อต้องรื้อข้างในเหรอ
ครับแม่ ต้องเอาตรงนี้ไปข้างใน
นี่นะ รื้อข้างในนี่นะ
เคาะเคาะ ต้องล่องส่วนที่ได้ลูกหมดแล้ว
อืมต้องให้ประตูมันสนิทเนาะ
ครับ แต่เฮ็ดเฝ้าก็มันก็บ่ได้ดี
ตอนนี้ยังเปิดราคาไม่ได้แต่ก็มาแอบดูได้นะครับผมกับเจ้าเดกาดินด่วนคันนี้
นี่ก็สิขายบ่
ทำสีหัวใหม่เสร็จ
ขาย
ขายกัน
ก็
เออใครซื้อก็ขาย
ใครซื้อขายนะครับ
อ๋อธุรกิจอยู่นี่
รถคันนี้ ก็ ดูคลิปแล้วก็ ก็คงจะรู้จักกับ
ได้ว่าได้ยังไงขายหวานครับ
ดินด่วน
เจอกันใหม่
เดี๋ยวหลับคลิปนี้ bye bye ครับผมก็เจอกันใหม่ครับ
เดี๋ยวช่างสิงห์โดน พร้อมมาไหนก็
เดี๋ยวเราเราจะ
พร้อมครับเดี๋ยวผมขอมาหาไอ้ตินเลย ตินก็จะได้เพิ่นก็จะได้ขี่รถจัดให้
เราจะมาต
สถานิ
ดตามตอนที่ช่างสิงห์ดึง
มองว่าสิลงมองไหน
หรือว่ากลัวรถคันนี้ไม่สวยก็ติดตามคลิปผมเรื่อยๆนะครับผม กับคลิปนี้บ๊ายบายครับ